Students of the institute have been awarded from the contest nationally and internationally. They also have opportunities to enter the design proof of success for the institute under the mission as mentioned earlier. From France and the University for the Creative Arts or based in Finland at Aalto University for its international recognition CIDI Art Thesis and Design Carnival 2022.
I am delighted to be invited to preside over the opening ceremony of the CIDI. A long history of design and also design courses. The vision of Design Institute by bringing a curriculum from Italy to develop designer in Thailand. Design curriculum has benefited many people who love design all around.
ถอดแมสด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่รู้นะคะว่าเราเป็นผู้รับทุนนะคะไปสามารถที่จะเลือกนะคะว่าไปเรียนศึกษาต่อที่ใดก็ได้นะคะ ทุนนะคะ3คนด้วยกันเลยนะคะก็ขอแสดงความยินดีสำหรับสาขาออกแบบแฟชั่นด้วย Under stage.
ที่ได้ออกแบบผลงานนะคะ ดีไซเนอร์ของเราก็ เป็นเดินแบบนางแบบด้วยเช่นเดียวกันนะคะมืออาชีพนะคะบนเวทีแห่งนี้ ให้กับแฟชั่นโชว์ของเราด้วยนะคะ สวยงามตระการตามากเลยนะคะ
โอเค ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่ออะไรตำแหน่งอะไร
สวัสดีครับผมวรพัฒน์สั่งน้อยนะครับประธานคณะกรรมการ พัฒนาวิชาการนะครับสถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์ครับ วันนี้งานที่เพิ่งจบลงไปนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ CIDI Art Thesis and Design Carnival ปี 2022 นะครับจริงๆแล้วงานเนี่ยประกอบไปด้วย 2 ส่วนเพราะว่าที่สถาบันเนี่ยเราเปิด 2 สาขา งานในส่วนของวันนี้เนี่ยจะเป็นแฟชั่นโชว์ศิลปะนิพนธ์ของนักศึกษาสาขาออกแบบแฟชั่นนะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งที่เป็นออกแบบตกแต่งภายในและผลิตภัณฑ์หรือ Interior and Product Design นะครับจะมีนิทรรศการจะจัดขึ้นณบริเวณเดียวกันณสถานที่แห่งนี้เลยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปตั้งแต่วันที่ 11 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมก็ขอเชิญชวนด้วยนอกจากนิทรรศการแสดงผลงานศิลปะนิพนธ์ของนักศึกษาสาขาออกแบบ ตกแต่งภายในและผลิตภัณฑ์แล้วภายในงานก็จะประกอบไปด้วยโซนที่เป็นร้านค้านะครับร้านค้าก็จะเป็นการจัดจำหน่ายสินค้าที่เป็นผลงานการออกแบบหรือเป็นแบรนด์ของนักศึกษาทั้งศิษย์เก่าปัจจุบันแล้วก็ศิษย์ ที่จบไปแล้วนะครับมากมายเกือบ 30-40 แบรนด์เลยนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสินค้าดีไซน์ที่เกิดขึ้นจากผลงานของนักศึกษาปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่าทั้งนั้นนะครับก็สถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์นะครับมีความมุ่งมั่นในการที่จะสนับสนุนนักออกแบบไทยนะครับคือเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว ทุกปีเราก็จะจัดงานนิทรรศการศิลปะนิพนธ์แล้วก็แฟชั่นโชว์ศิลปะนิพนธ์แบบนี้ให้กับนักศึกษานะครับทั้งในส่วนของแฟชั่นโชว์สำหรับนักศึกษาสาขา แฟชั่นดีไซน์แล้วก็ในส่วนของ Exhibition สำหรับสาขา Interior Product Design ครับ ก็เรียกว่าเหน็ดเหนื่อยตลอดการเรียนตลอดหลักสูตรมา 2 ปีนะครับก็วันนี้พวกเขาก็จะได้รับได้นำผลงานที่พากเพียรแล้วก็ทุ่มเทในการสร้างสรรค์มาตลอดหลักสูตรเนี่ยวันนี้มาโชว์ให้ประจักษ์กับสายตานะครับก็จบจากวันนี้แล้วนับตั้งแต่พรุ่งนี้เขาก็จะไม่ใช่นักศึกษาแล้วก็จะเป็นนักออกแบบจริงที่เข้าสู่ตลาดของวงการออกแบบอันเป็นเป้าหมายในการก่อตั้งสถาบันนะครับของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมที่ตั้งสถาบันมาเมื่อ 20 ปีก่อนปีนี้เข้าสู่ปีที่ 22 แล้วที่ต้องการจะพัฒนาให้คนไทยเนี่ยมีรายได้แล้วก็สร้างรายได้จากงานออกแบบเพราะว่าการออกแบบเนี่ยมันเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มนะครับก็ ผ่านมา 22 ปีแล้วสถาบันก็ผลิตนักออกแบบแล้วก็มีผลงานการออกแบบมีแบรนด์เป็นของตัวเองมากมายหลายร้อยแบรนด์ครับสมดังที่สถาบันตั้งใจไว้ครับ
ค่ะในเรื่อง
ยังไงขอเชิญนะครับ
ค่ะในเรื่องของการที่วันนี้แต่ละท่านได้ออกแบบค่ะเราใส่นวัตกรรมหรือว่าดีไซน์อะไรแปลกใหม่เข้าไปในแฟชั่นโชว์ในวันนี้บ้าง
ต้องเล่าว่าจริงๆแล้วสถาบันพยายามปรับทั้งในเรื่องของหลักสูตรแล้วก็การเรียนการสอนนะครับให้สอดคล้องกับความเปลี่ยนแปลง ของโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Creative Economy แล้วก็เรื่องของ เศรษฐกิจในรูปแบบใหม่ๆเราเรียกว่าตอนนี้มันมีแพลตฟอร์มเกิดขึ้นมากมายสถาบันก็พยายามปรับตัวอย่างผลงานในวันนี้เนี่ย จะเห็นว่ามีทั้งงานที่มีความ ไม่เราเรียกว่าไม่ปิดกั้นในเชิงจินตนาการก็จะเห็นว่าเขาจะปลดปล่อยในเรื่องของการออกแบบเต็มที่บางคนอาจจะรู้สึกว่าชุดนี้จะสวมใส่ได้จริงไหมแต่จริงๆแล้วถ้าเราลงไปดูในรายละเอียดของชุดเนี่ยจะเห็นว่ามีของเทคนิคต่างๆไม่ว่าการจะเป็นเรื่องของการ upcycle การเอาวัสดุเก่ามาใช้รวมไปถึงงานทำมือหลายๆชุดเนี่ยเราดู silhouette หรือรูปทรงของชุดเนี่ยคิดว่าเป็นเสื้อผ้าธรรมดาธรรมดาแต่ลายที่ปรากฏอยู่บนเสื้อเหล่านั้นเนี่ยเขาเขียนมือนะครับ หรือว่ามันจะมีเทคนิคทั้งถักโครเชต์ทั้ง patchwork นะครับทั้งงาน paint งานถักเรียกว่ามีหลากหลายเทคนิคซ่อนอยู่ในนั้นนะครับไม่ใช่แค่เป็นเพียงความสวยงามแต่ยังสะท้อนถึงเขาเรียกความลุ่มลึกหรือเทคนิคที่ใช้ในงานออกแบบอันนี้คือชุดที่มีความเวอร์วังหรืออาจจะรู้สึกว่าสวมใส่ไม่ได้ในขณะเดียวกันก็จะเห็นชุดที่สามารถสวมใส่ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับเพราะว่าสถาบันเราก็บอกแล้วว่า สามารถเราพยายามจะพัฒนาให้นักออกแบบของเราเนี่ยสร้างแบรนด์เป็นของตัวเองได้บางคนถนัด ready to wear หรือเสื้อผ้าที่เหมาะกับการสวมใส่จริงเสื้อผ้าก็จะมีความเรียบง่ายขึ้นแต่ว่าก็จะตอบโจทย์ของเขาที่เขาจะเป็นนักออกแบบที่สามารถผลิตแบรนด์ไปสวมใส่ได้จริงครับเรียกว่างานนี้เราไม่ปิดกั้นทั้งในเรื่องของรูปแบบเรื่องของความคิดเรื่องของจินตนาการแต่ละคนก็เลือกเสื้อผ้าในแนวที่ถนัดนะครับแล้วก็ใส่เทคนิคที่เป็นความสนใจเฉพาะตัวที่สถาบันของเราพยายามสร้างความแตกต่างของนักศึกษาแต่ละคนนะครับเพราะว่าให้มีจุดเด่นแล้วก็เอกลักษณ์ในของแบบที่เป็นของตัวเองไม่ซ้ำกันครับผม
อย่างนี้ในเรื่องของถ้าหลายๆคนสนใจในเรื่องของการออกแบบเสื้อผ้าอย่างเงี้ยค่ะทางสถาบันของเราจะมีการเปิดเพิ่มเติมอีกยังไงบ้าง
โอ้ดีเลยครับปกติสถาบันของเรานะครับเปิดรับสมัครนักศึกษา1ปีเพียงครั้งเดียวนะครับเรามีรอบสมัครเพียงรอบเดียวซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงกำลังเปิดรับสมัครนักศึกษาเลยนะครับซึ่ง เราจะเปิดเรียนกันกลางเดือนตุลาคมนี้แล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรม Open House ที่เป็นกิจกรรมเปิดบ้าน แนะนำสถาบันแล้วก็รับสมัครนักศึกษาอยู่เรามีอยู่หลายครั้งเลยผมยังไม่อยากระบุวันที่ในวันนี้เพราะว่ามีหลายครั้งแล้วอยากให้ติดตามกัน นะครับแล้วก็เรียกว่าจัดอยู่เป็นระยะเวลาแต่ว่าอยากให้รีบมานะครับเพราะว่าใกล้เปิดเทอมแล้วที่นั่งมีจำนวนจำกัดที่สถาบันเราเป็นระบบ first come first serve นะครับ เต็มแล้วก็ คงต้องรอปีหน้าครับก็ไม่อยากให้เต็มโอกาสรออยู่ครับ
ถ้าอยากติดตามติดตามได้ที่ไหนมีช่องทางติดตาม
ติดตามได้ที่เว็บไซต์ของสถาบันเลยนะครับ www.chanapattana.com นะครับหรือว่าจะเป็น LINE @CIDI ชนาพัฒนาครับ รวมไปถึง Facebook นะครับFacebook ชนาพัฒนาครับผม
ค่ะเดี๋ยวอินเสิร์ตสักครู่นะคะ เด็กๆไป
เรียกตามที่ประมาณ